วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านสิ่งแวดล้อม The Third International Conference on Environment, Livelihood and Services ในรูปแบบการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุมัติให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร่วมกับคณะสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หน่วยงานราชการและภาคเอกชนในเครือข่ายได้แก่ สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สมาคมสถาบันอุดมศึกษาสิ่งแวดล้อมไทย สภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร สี่ อาเซียน จัดงานประชุมวิชาการนานาชาติด้านสิ่งแวดล้อมครั้งนี้ขึ้น ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการจัดการน้ำเสียด้วยวิธีทางธรรมชาติตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเพื่อเปิดโอกาสให้นักวิจัยและนักศึกษาได้แสดงผลงานวิจัย และสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม ในการนี้ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่อง Global Change and Social Self-Reliance Through the Chai Pattana Foundation's Initiative การเปลี่ยนแปลงของโลกและการช่วยเหลือให้ประชาชนพึ่งพาตนเองโดยโครงการพัฒนาต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงเน้นย้ำว่าถึงแม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะทำให้กิจกรรมต่างๆทั่วโลกหยุดชะงักลงชั่วคราว แต่ช่วยให้คุณภาพสิ่งแวดล้อมดีขึ้น ปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนลดน้อยลง การพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมจึงจำเป็นต้องให้ความใส่ใจระยะยาว เพื่อเป้าหมายที่จะนำไปสู่ความยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ทรงก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาขึ้น เห็นได้จากโครงการด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่มูลนิธิดูแลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เน้นความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อม ใช้กระบวนการที่ปลอดสารเคมีในการผลิตเมล็ดพันธุ์โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีดำเนินงานเรื่องการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาขยะและการบำบัดน้ำเสียชุมชน ใช้วิธีการทางธรรมชาติ โครงการด้านการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เป็นโครงการที่ดำเนินการในระดับท้องถิ่น แต่ส่งผลระดับนานาชาติ ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆขึ้น เพื่อจัดซื้อและจัดหาอุปกรณ์ รวมทั้งนวัตกรรมทางการแพทย์ ช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหลายภาคส่วน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยได้สนับสนุนอุปกรณ์ดังกล่าวให้แก่โรงพยาบาลทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่งใน ห้าสิบหก จังหวัด มูลนิธิชัยพัฒนายังสนับสนุนให้ประชาชนปลูกพืชอาหารเพื่อการบริโภค ซึ่งนับว่าเป็นการพึ่งพาตนเองได้อีกทางหนึ่ง สถานการณ์โรคระบาดได้สร้างความยากลำบากให้ทุกฝ่าย ขอให้ทุกคนร่วมมือกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต การประชุมครั้งนี้มีหัวข้อสำคัญ สี่ หัวข้อได้แก่ การปรับตัวและจัดเตรียมทรัพยากรธรรมชาติ Resource Adaptation การเตรียมความพร้อมรับภัยธรรมชาติและมลภาวะแวดล้อม Disaster and Environmental Pollution Preparedness เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม Environmental Technology and Innovation และด้านสังคม Society มีวิทยากรพิเศษซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องจากต่างประเทศ สิบสาม คน จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐออสเตรีย เครือรัฐออสเตรเลีย แคนาดา และสหราชอาณาจักร นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานและการประชุมกลุ่มย่อยด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งการเสวนาในหัวข้อ บทบาทของภาคเอกชนในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศ The Role of Private Sector in the Country's Environmental Management ผู้สนใจสามารถติดต่อคณะผู้จัดการประชุมเพื่อขอเข้าร่วมการประชุมวิชาการ หรือเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเซล สองพันยี่สิบสอง ดอท โอ อาร์ จี หรือ เค ยู ดอท ไอเซล สองพันยี่สิบสอง แอท จีเมล ดอท คอม วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษจัดสร้างโดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดศรีสะเกษ และประชาชนชาวศรีสะเกษ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบสามรอบ สามสิบหก พรรษา และสนองพระราชปณิธานและแนวพระราชดำริ ในการส่งเสริมการศึกษาพัฒนารูปแบบห้องสมุดประชาชน ให้มีคุณภาพพร้อมให้บริการประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นแห่งที่หนึ่งร้อยหกของประเทศ ห้องสมุดแห่งนี้เป็นอาคารประหยัดพลังงานไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทำให้ประหยัดค่าไฟฟ้าคิดเป็นอัตราร้อยละเก้าสิบ ภายในอาคารแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นล่างมีมุมหนังสือพระราชทาน หนังสือพระราชนิพนธ์ มุมอ่านหนังสือ หนังสือทั่วไป มุมเด็กและเยาวชน และมุมบริการหนังสือโอกาสนี้ทอดพระเนตรการจัดกิจกรรมเตรียมพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกศน.เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุข สามารถเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมที่เหมาะสมได้อย่างสม่ำเสมอ และการประดิษฐ์ของเล่นจากปราชญ์ชาวบ้านโดยใช้วัสดุธรรมชาติเช่น ใบตาล ใบลาน ใบมะพร้าว มาสอนบุตรหลาน สร้างสรรค์ผลงานเกิดความภาคภูมิใจ และนำวัสดุในท้องถิ่นมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ และยังสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว และนิทรรศการนวัตกรรมเพื่อชีวิตเพิ่มคุณภาพผลิตภัณฑ์ในชุมชน ที่จัดทำหลักสูตรการฝึกอบรมการใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และการบำรุงรักษาทำให้กลุ่มผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนโครงงานผลิตภัณฑ์ในตำบลต่างๆของอำเภอราศีสไลยเช่นผ้าทอเบญจศรีเป็นผ้าทอพื้นถิ่นศรีสะเกษที่นำเอาวัสดุท้องถิ่นอันเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดห้าชนิดมาย้อมไหมหรือฝ้ายโดยนำชื่อต้นของจังหวัดคือสีเป็นคำนำหน้าชื่อของผ้าสร้างผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าชุมชนเช่นผ้าสีกุลาย้อมด้วยดินทุ่งกุลาร้องไห้ในพื้นที่อำเภอราศีสไลยทำให้ได้ผ้าย้อมสีธรรมชาติที่มีสีเทาผลิตภัณฑ์รองเท้าทุเรียนที่นำเปลือกทุเรียนมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าและผลิตภัณฑ์จากต้นกกที่ปลูกมากในพื้นที่แปรรูปเป็นหมวกสานและเสื่อกกเป็นรายได้เสริมจากการทำเกษตร ส่วนชั้นที่สองห้องศรีสะเกษจะแสดงประวัติความเป็นมาของจังหวัดศรีสะเกษที่มีอารยธรรมมานานนับพันปีมีกลุ่มชาติพันธุ์สี่ชนเผ่าคือเผ่าลาวเผ่าเขมรเผ่าสวยและเผ่าเยอได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานทำให้มีวัฒนธรรมและประเพณีที่มีเอกลักษณ์สืบทอดถึงปัจจุบันและการจัดแสดงโบราณสถานแหล่งท่องเที่ยวและของดีศรีสะเกษเช่นพืชเศรษฐกิจกระเทียมหอมแดงข้าวหอมมะลิทุเรียนภูเขาไฟผ้าพื้นเมืองและเสื้อแสวหรือแซวที่นำเส้นไหมควั่นเข้าด้วยกันนำมาแซวตะเข็บหรือชายเสื้อด้วยมือโดยมี คิว อาร์ Code แสดงข้อมูลเพิ่มเติมแก่ผู้ที่สนใจ ส่วนห้องราศีสไลด์บอกเล่าตำนานการก่อตั้งอำเภอผ่านสื่อวิดิทัศน์และแหล่งเรียนรู้คู่ราศีเช่นแหล่งโบราณคดีบ้านน้ำอ้อมน้อยเขื่อนราศีสไลด์และสไนเครื่องเป่าของชาวเยอทำจากเขาควายใช้เป่าบวงสรวงใช้เป็นเสียงเรียกหรือเตือนภัยเป่าในงานนาฏศิลป์และได้นำไปสอนที่โรงเรียนเป็นวิชาเลือกแก่นักเรียนเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมท้องถิ่นไม่ให้สูญหายทุกเดือนห้องสมุดจะจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่หมุนเวียนแต่ละตำบลและห้องสมุดสำหรับชาวตลาดนับเป็นห้องสมุดที่มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายบูรณาการในรูปแบบ Co-Learning Space ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับคนในท้องถิ่น